สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ กำหนดขนาดคลิปนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม CapCut นะครับ วิธีการก็คือนะครับ เรามาที่โปรเจกต์ใหม่เลย เปิดเข้ามาหน้าแรกนะครับ แล้วก็ เรามาเลือกคลิปนะครับ ที่เราต้องการเนาะแล้วก็กดเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นจอมือถือเนาะผมจำลองมาไว้ในคอมนะครับ ไม่ต้องตกใจเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเรา จะเอาไปลงที่ไหนนะครับ คลิปนี้จะเอาไปลงที่ไหน จะเอาไปลงที่ TikTok นะครับ เราก็ต้องรู้ว่าขนาด TikTok ใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับ จะเอาไปลง YouTube จะเอาไปจะเอาไปลง ไอ จี นะครับ เราก็ต้องรู้เราก็ต้องรู้ว่า ไอ จี เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ตัวเลือกด้านล่างนะครับ เลื่อนมาเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ อัตราส่วนภาพนะครับ เราก็ คลิกเลือกนะครับ ข้อดีของ CapCut ที่ดีกว่า โปรแกรมตัดต่ออื่นก็คือ เขาบอกมาเลยว่า สมมติ TikTok เนี่ยเขาบอกเลยว่า สิบหกต่อเก้า นะครับ อ่ะ YouTube นะครับ ถ้าเป็นจอแนวแนวนอนอะเนาะ สิบหกต่อเก้า เนาะ ไอ จี นะครับ แล้วก็ YouTube YouTube จะมี สอง รูปแบบ อันนี้น่าจะเป็น Short เนาะเป็น YouTube Short สี่ต่อสาม นะครับ สมมติผมต้องการที่จะเอาไปลง TikTok นะครับ เราก็เลือกที่ TikTok เลยเนาะ เก้าต่อสิบหก นะครับ แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูกนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับเราก็เริ่มตัดต่อนะครับ ตัดก็เราก็เริ่มตัดต่อไปแล้วแต่เรานะครับ ว่าจะตัดต่อยังไงเนาะหลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ส่งออกนะครับ ไปที่ TikTok เนาะ ขนาดคลิปก็จะพอดีกับหน้าจอ TikTok พอดีเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ลองฝึกทำกันดูวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ